สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อู่ช่างเทคแทรคเตอร์ครับ อยู่กับผมนะครับเสี่ยเปาเคมีเกษตรครับ วันนี้มาแพ็คคู่ครับพี่น้อง DC 70 G Plus ครับ คูโบต้าเจริญชัยนะพี่น้อง คูโบต้าเจริญชัยครับ ทำงานไล่เบาครับ ยกฝาตัดฟันเกลียวดันทดสเตอร์นะครับ แพ็คคู่เลยนะพี่น้อง นี่ช่างแบงค์นะครับ ก็กินโค้กนะครับ <laughs> โค้กขวดเล็กนะครับ <laughs> โค้กขวดเล็กนะครับ
เพิ่มน้ำตาล
นี่มันโค้กนี่โค้กขวดเล็ก <laughs> ช่างแบงค์ ตัดฝาเรียบร้อยครับ ตัดฝา ตัดฟันเรียบร้อยครับ ยังไม่ได้ยกฝานะคันนี้ เดี๋ยวเริ่มทำไล่ทำทีละคันนะพี่น้อง ยกฝาตัดฟันเกลียวดันทดสเตอร์ครับ ถ้าใครอยู่แถวแถว 3จังหวัดนะครับ อีสานใต้นะพี่น้อง จะรู้จักนะครับ น้ำตกห้วยจันทร์นะพี่น้อง ตำบลห้วยจันทร์นะครับอำเภอขุนหาญนะพี่น้องนะ จังหวัดศรีสะเกษครับ ก็ วันนี้มา ทีเดียวเลยนะครับ2คันเลยนะพี่น้องนะ70ทั้งคู่นะครับ อันนั้นนี่ ชั่วโมงน่าจะประมาณ ชั่วโมง500นะครับ500กว่าชั่วโมง500กว่านะครับ แล้วก็ คันนี้100นะครับ100ชั่วโมงครับ100กว่าๆนี่แหละครับ ก็ทำกันเหมือนเดิมนะพี่น้อง ตรงนี้ก็ไล่มาถึง เขตศรีสะเกษแล้วนะครับ ก็คลิปหน้าจะไปที่ไหนก็ ติดตามดูครับ ฝาก FC ติดตามด้วยนะพี่น้อง ทีนี้นี่ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกันที่เท่าไหร่นะพี่น้องนะ ไม่รู้ว่าจะเอาราคาไหนนะครับ น้ำมันปลาไป30แล้วนะครับ เมื่อเช้านี่บางปั๊มนี่31 บาทแล้วนะครับ ถ้าเกี่ยว500 550นี่ ไม่ได้นะครับ ใครอยากเกี่ยวเกี่ยวโลดครับ500นี่ ปีนี้ขอยืนพื้นสัก600นะครับ ยืนพื้นนี่เอาราคา600นะครับ ห้ามต่ำกว่า600นะพี่น้อง ค่าอะไรนี่ก็แพงนะพี่น้องนะ ค่าน้ำมันนะ ทุกอย่างขึ้นหมดนะครับ แต่ข้าวไม่ขึ้นนะครับ น้ำมันก็ขึ้นนะครับ แต่ค่าเกี่ยวนี่ แล้วแต่นะครับแล้วแต่พื้นที่นะพี่น้อง ว่าจะขึ้นได้ขนาดไหนนะครับ ถ้าอยากให้น้ำมันลงก็ สวดมนต์เอานะพี่น้อง อยากได้น้ำมันลงก็สวดมนต์นะ <laughs> กับงานยกฝาตัดฟันเกลียวดันทดสเตอร์ครับ กับโซ่นะพี่น้องนี่ เดี๋ยวจะดูตะเข็บเชื่อมช่างเทคนะพี่น้อง วันนี้ช่างเทคโชว์ตะเข็บเชื่อมอีกแล้วนะครับ
นมร้อน
เรา เล่นกันเลย
นี่นมดีนะ นมกะรุ่นนี้
นี่นะครับตะเข็บเชื่อมนะพี่น้อง นี่ผลงานของ M190 นะครับ ถ้าไม่ได้ M190 นี่ไม่นิ่งขนาดนี้นะครับมือสั่นนะพี่น้องนะ ฝาหลวมนะ ไม่ได้ฝาหลวมในมือสั่นครับช่างเทคครับ ช่วงนี้จะเน้นฝาหลวมบ่อยแล้วนะครับช่างเทค ฮะ เฮ้ยแท็กซี่ บอกเรื่องเลย เรื่องแท็กซี่ เดี๋ยวนะ นี่ ขึ้นไปสองคันนี้นะครับ ขึ้นเทรลเลอร์นี่ ขึ้นเทรลเลอร์10 ล้อนะครับ ตัดฟันเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องนี่ ตัดประมาณนี้ครับ
334455ดูดีครับ
3434นะครับ มี3434นะครับ234นะครับ23432นะครับ แล้วแต่นะครับ
ลนอะไร
ตามสเต็ปอูช่างเทคนะครับ
เป็นสาม
มี5 3 4 2ด้วยก็มีนะครับ ก็ บอกได้แค่นี้นะครับ บอกหมดไม่ได้นะครับ จัดการเหมือนเดิมนะพี่น้อง สำหรับลูกค้าที่ โทรมาก็ ใจเย็นๆนะครับ จัดให้ตามคิวแน่นอนนะครับ จัดให้ทุกคันได้ดันทุกคนนะครับ ช่างเทคนี่ ครับเชื่อมฝาตู้ตั้งแต่เช้านะครับ เพิ่งเสร็จนะครับ รับโทรศัพท์อย่างเดียวครับ งานไม่ทำครับรำทั้งวันนะพี่น้อง วันที่โอ้ยเฮ้ย คิววันที่โอ้ยเฮ้ย
ฮะ
คิววันที่โอ้ยเฮ้ย
บุตรคันคนที่ประมาณนี้พอแล้วก็ชี้
บอกวันที่ไม่ได้แล้วนะพี่น้อง คิว นัดเป็นวันที่ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันเลื่อนมาโอ้เลื่อนมาหลายคันแล้วนะพี่น้องนะ ก็มี จองคิวก็
ต้องขอโทษด้วย
14 คันนะครับต้อง ขอโทษลูกค้าด้วยนะครับที่ทำไม่ได้ตาม วันที่นัดไว้นะพี่น้องนะ
บางทีไปก็เจอน้ำท่วมบ้าง
ฮะ
ไม่มีอะไรครับ
<laughs> ที่ไป
วันนี้ช่างเลยแค่นี้ครับ
วันนี้ช่างเหลือแค่นี้นะครับ ก็ พักผ่อนกันนะครับเพราะว่าลากงานยาวมา หลายคันนะพี่น้อง ก็ไปเจอน้ำท่วมที่ชัยภูมินะพี่น้องกลับมาได้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ อย่างดีที่กลับบ้านได้นะพี่น้องนะ ถ้าไม่รีบกลับนี่น่าจะได้อยู่ กินข้าวเซเว่นนะพี่น้องนะ น่าจะอยู่ได้อยู่กินถุงยางชีพนะ <laughs> อย่างดีครับที่กลับมาได้นะ จากคลิปที่แล้วนะครับที่ไป ไล่เบาอยู่จังหวัดแพร่นะครับแล้วก็ มาชัยภูมินะครับ แล้วก็ น้ำท่วมอยู่ชัยภูมินะพี่น้องนะ ก็ทำกันเช่นเคยครับ คันนี้ได้เปรียบนะครับนี่ จัดทีเดียว2คันเลยนะครับ ทำทีเดียวนะพี่น้องนะ คูโบต้าเจริญชัยครับ นี่เกี่ยวข้าวมาตรฐานตรงต่อเวลาราคาเป็นธรรมนะพี่น้อง ชมรมรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้าเจริญชัยครับ เป็น DC 70 G Plus ครับ <laughs> คูโบต้าเจริญชัยนะพี่น้อง จากสเต็ปจวด2คันเลยนะครับ สำหรับ FC ท่านใดนะครับที่ ลงเกี่ยวแล้วนะพี่น้องนะ FC ที่ลงเกี่ยวแล้วก็ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ลงเกี่ยวแล้วก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับพี่น้อง ว่า ลงเกี่ยวไปแล้วอาการเป็นยังไงนะพี่น้องนะ
ยาวไว้
แล้วก็ราคาเป็นยังไงนะราคาเกี่ยว ราคาข้าวนะครับ แต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกันนะพี่น้องนะ FC ท่านไหนที่ FC ท่านไหนที่
เรื่องว่าน้อย
ลงเกี่ยวแล้วนะครับก็ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ว่าได้ราคาเท่าไหร่นะครับราคาค่าเกี่ยวนะพี่น้องนะ แล้วก็ราคาข้าวนะพี่น้อง คลิปนี้ลาแล้วครับลากันแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมทำงานต่อนะพี่น้อง
เดี๋ยวเขาหาว่าไม่ทำงาน
เดี๋ยวเขาจะหาว่าไม่ทำงานนะครับ
นอนถ่าย
เดินถ่ายแต่คลิปนะครับโอ้ ปั่นจริง
ไม่ทำนี่อะไรเลย
มีช่างคนหนึ่งนะครับไม่ทำอะไรเลยนะครับเดินถ่ายแต่คลิปนะ
นอนเลยนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะพี่น้อง สั่นกระดิ่งด้วยเด้อ สำหรับคลิปนี้ครับลากันแล้วครับ
นู่นเราอยู่โซนเรียนที่ มีโซนเรียนสุดเลย
เมียน
เราอยู่ตอนนั้นก่อน
สำหรับคลิปนี้ครับลากันแล้วครับเจอกันคลิปหน้านะพี่น้อง
อ๋อใช่ว่าขึ้นเหรอมาทานเก็บก้าน
ฮะ
มาทานเก็บก้าน
หรือท่ายาวเลยนี่
มันที่ไหน
พี่จะนอบเลย ถ่ายไว้ชับรับ ถ่ายโอ้ถ่ายยาวเลยนี่ เดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับช่างเทคมีอะไรให้ดู
ต้องเดินโอเค
ช่างเทคมีแต่ M190 นะครับให้ FC ได้ดูนะพี่น้องนะ
ได้ชาติชาติเลย กง
ตัว โซ่นะครับเดี๋ยวช่างเทคบอกว่าโซ่คอนี่ ถ้าไม่จำเป็นนี่2080นะครับอย่าหาทำเด้อพี่น้อง เพราะว่าลูกปืนของเรามัน
โซ่ทนจริง
โบยโบย
2060
ลูกปืน
206
เอ๊ะลูกปืนเกาะลูกปืนลูกหมุน
ลูกหมุน6204
6204นี่นะครับลูกปืนลูกหมุนนะพี่น้อง6204นะครับ มันก็โอเคกับโซ่
20
2060แล้วนะครับถ้า พี่น้องอยากใส่2080เหมือนรถใหญ่นี่ ก็ คิดดูดีๆนะพี่น้องนะ ลูกปืนของเรามันเล็กนะ DC 105นี่ ก็ DC 105จ้ะ คูโบต้าครับ
นะก็6204ครับ
คูโบต้าครับลูกปืนเล็กนะพี่น้องนะ นี่620 6204นะครับ
วันนี้บันทึกครับ
ลูกปืน
ครับ
ก็ลูกปืนเล็กนะพี่น้องนะ แล้วก็ถ้าจะใส่โซ่เบอร์ใหญ่นี่ มันจะหนักเกินที่ลูกปืนนะครับถ้าติดคอนี่ ไม่ไหวนะครับลูกปืนแตกเลยนะครับ ถ้าติดคอบ่อยๆนี่ ถ้าเป็นคอสปริงนี่ก็ ต้องเจาะคอนะครับรถมีตำหนินะพี่น้อง แล้วแต่ความชอบนะครับ คลิปนี้ปิดคลิปนะครับ ลาแล้วครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับ อู่ช่างเทคแทรคเตอร์นะพี่น้องนะ 0862596335 ครับ Facebook วุฒิชัยสินสู่นะครับช่างเทคครับรอรับสายท่านอยู่ครับ ช่างเทค M190 นะครับ ช่างเทคฝาหลวมนะพี่น้อง รอรับสายท่านอยู่ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะพี่น้องนะ คลิปนี้ลากันแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ครับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับสวัสดีครับ